เมื่อคุณผู้ชมมีอายุ สิบหก ปีเนี่ยพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับที่ลิเวอร์พูลมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ได้แล้วนี่คือดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในวงการฟุตบอลอังกฤษเวลานี้เลยทีเดียวครับลิเวอร์พูลแทบไม่ได้เสริมทัพผู้เล่นเพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยพวกเขาซื้อแค่จอร์จี้ มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูจากบาเลเซียที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้ากับอีกคนก็คือเฟเดริโก้ เคียซ่าที่กว่าจะฟิตก็ปาไปในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับแต่นี้ก็ตามนะครับในวันที่ สี่ กันยายนนะครับหงแดงได้คว้าตัวเอาผู้เล่นวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเข้าสู่ทีมนั่นคือริโอ เอ็นกูโมฮาจากเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกแม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะสรุปว่าไม่ได้มีการละเมิดกฎใดๆนะครับและจำนวนเงินชดเชยก็ยังไม่ได้รับตามกำหนดเชลซีเองก็คงรู้สึกเคืองไม่น้อยนะครับที่ทีมได้สูญเสียผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นคนหนึ่งออกไปจากอะคาเดมี่ของตัวเองวงเล็บอีกแล้วนะครับล่าสุดนะครับทำให้เชลซีทำการปิดกั้นไม่ให้แมวมองของลิเวอร์พูลเข้ามาชมเกมทีมเยาวชนแม้ว่าทางสิงโตน้ำเงินครามจะปฏิเสธข้อหาดังกล่าวก็ตามแต่กับเรื่องที่พวกเขาต้องเจอน่าจะเป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นั่นแหละครับและวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเอ็นกูโมฮาถือเป็นผู้เล่นพรสวรรค์แห่งยุคนะครับเป็นปีกที่มีทักษะอย่างเหลือเชื่อซึ่งจอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันทีมเชลซีเคยกล่าวถึงเขาเอาไว้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปเลยทีเดียวและล่าสุดนะครับเขาก็มาถึงก้าวแรกที่สำคัญเมื่ออาร์เน่อ ซล็อตนะครับและทีมงานของลิเวอร์พูลนั้นประทับใจกับฟอร์มการเล่นและการฝึกซ้อมของเขาเป็นอย่างมากทำให้เขาได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเอฟเอคัพที่เจอกับแอคคริงตันสแตนลีย์เมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ทำสถิติแข้งอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในการแข่งขัน เอฟ เอ คัพวันนี้ทีมงาน FootballMax จะขอพาไปดูเรื่องราวของเจ้าหนูวัย สิบหก ปีรายนี้กันกับริโอ เอ็นกูโมฮาดาวดวงใหม่ของเด็กหงส์ จุดเริ่มต้น ความรักที่มีต่อกีฬานี้เริ่มต้นเมื่อตอนอายุประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเมื่อผมได้ดูพี่ชายเล่นผมก็คิดว่านี่มันคือฟุตบอลหรือเนี่ยเอ็นกูโมฮากล่าวในบทสัมภาษณ์ของเขาเขาเริ่มต้นฟุตบอลในกรงโดยพยายามเลี้ยงบอลลอดช่องผ่านคู่แข่งไปนั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากแมวมองสโมสรชั้นนำของอังกฤษอย่างรวดเร็วโดยทักษะที่น่าทึ่งของเขาตอนอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบผมกำลังอยู่ในช่วงก่อนเข้าคาเดมี่ผมไปในหลายๆแห่งแล้วก็แค่พยายามทำให้เต็มที่เมื่อทุกคนต้องการเซ็นสัญญากับคุณคุณต้องถ่อมตัวเอาไว้แต่มันเป็นเรื่องใหญ่กับครอบครัวของคุณด้วยก็เช่นกันลิเวอร์พูลสนใจที่จะเซ็นเอ็นกูโมฮาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแต่เขากลับเลือกไปอยู่ที่คอปแฮมอย่างเชลซีแทน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีข่าวลือออกมาแล้วนะครับก่อนที่เชลซีจะเอาชนะวูฟในนัดชิงชนะเลิศพรีเมียร์คัพเมื่อเดือนเมษายนว่าทีมจากลอนดอนนั้นมีซูเปอร์สตาร์แห่งอนาคตอยู่ในมือแต่ในก็ตามนะครับฟอร์มการเล่นของเอ็นกูโมฮาที่โมลินิวส์กล่าวทำให้เขากลายเป็นนักเตะดาวรุ่งที่คนอังกฤษต้องการตัวมากที่สุดโดยนักเตะวัย สิบห้า ปีณตอนนั้นนะครับสามารถทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งด้วยการโซโล่เลี้ยงเดี่ยวไปทำประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มสุดตัวเพื่อจะเซ็นสัญญากับเอ็นกูโมฮาและเขายังเคยใช้เวลาอยู่กับปีศาจแดงในเดือนมิถุนายนอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในที่สุดก็ได้มีการเปิดเผยว่าเขาและเจมส์พี่ชายของเขาซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากในการเล่นฟุตบอลสนับสนุนในการย้ายไปลิเวอร์พูลมากกว่าเนื่องจากรู้สึกว่าเส้นทางลูกหนังสู่ทีมชุดใหญ่ที่แอนฟิลด์นั้นชัดเจนมากกว่ามีการอ้างว่าการที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซีได้ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วมีนักเตะจากอะคาเดมี่เจ็ดคน ที่อยู่ในทีมวันนั้นและมีส่วนช่วยให้เขาเต็มใจและย้ายไปอย่างเมอร์ซี่ไซด์และปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีการรับรู้ภายในเกมว่าในขณะที่เชลซีตั้งใจจะสะสมพรสวรรค์ดาวรุ่งที่มีค่าตัวแพงให้ได้มากที่สุดขณะที่หงแดงนั้นเต็มใจที่จะให้โอกาสกับนักเตะดาวรุ่งมากกว่า เส้นทางการเป็นแข้งหงแดง เอ็นกูโมฮายังไม่ได้ทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูลนะครับแต่เขาก็ทำแอสซิสต์ได้มากมายและสร้างความประทับใจให้กับทุกคนด้วยความรวดเร็วด้วยทักษะการเลี้ยงบอลของเขาทั้งในพรีเมียร์ลีกรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและยูฟ่ายูธลีกไม่นานนักนะครับเขาก็ได้ดึงดูดความสนใจจากชาร์ลอตได้ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเขาได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่และในเดือนถัดมานะครับก็ถูกเรียกตัวไปนั่งเป็นนักเตะสำรองในเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศกับเซาท์แฮมป์ตันที่สนามเซนต์แมรี่เมื่อถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนักเตะวัย สิบหก ปีรายนี้ก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายของลิเวอร์พูลเป็นเกมอาชีพชุดใหญ่นัดแรกเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเด็กหนุ่มผู้นี้รับมือกับโอกาสนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยแสดงให้เห็นช่วงเวลาที่น่าประทับใจมากมายกับลูกบอลที่อยู่ที่เท้าของเขาสิ่งที่น่ายินดีเป็นพิเศษสำหรับชาร์ลอตก็คือการที่เอ็นกูโมฮาไม่กลัวที่จะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆต่างๆโดยเด็กหนุ่มคนนี้มักจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าและสร้างความกดดันให้กับกองหลังขณะที่เขานั้นแทบจะไม่เสียบอลเลยตลอดเวลา เจ็ดสิบสอง นาทีที่เขาอยู่ในสนาม จุดแข็งแกร่งของเด็กหนุ่มรายนี้ สิ่งที่โดดเด่นในตัวของเอ็นกูโมฮาคือความเร็วที่เหลือเชื่อของเขา เขาสามารถเปลี่ยนแปลงบอลของเขาจากเท้าข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว ก่อนจะเร่งความเร็วหนีจากคู่ต่อสู้ของเขา พูดง่ายๆก็คือนะครับก็คือฝันร้ายที่แบ็คขวาที่จะต้องเผชิญหน้าดังนั้น จึงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทีมเยาวชนจะทุ่มสุดตัวเพื่อเอาชนะเขาด้วยการซ้อนสองบางครั้งก็ซ้อนสามเพื่อประกบเขา ไม่ใช่ว่าการได้รับความสนใจเป็นพิเศษจะรบกวนเอ็นกูโมฮานะครับ ตรงกันข้ามเลยดูเหมือนว่าเขาจะเติบโตจากสิ่งนี้ได้นะครับเพราะเขาไม่กลัวอะไรพวกนี้ เด็กคนนี้ไม่ใช่คนที่ขาดความทะเยอทะยานเมื่อถูกถามว่าเขาอยากประสบความสำเร็จอะไรในวงการฟุตบอลเขาตอบว่าผมเชื่อจริงๆว่าวันหนึ่งผมจะคว้ารางวัลบอลลงดอร์ได้ผมอยากได้รับการยกย่องว่าผมเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลและเป็นตำนานของวงการฟุตบอล จุดที่พัฒนาได้ ใครก็ตามที่กังวลว่าเอ็นกูโมฮาจะหยิ่งผยองเกินไปเหมือนนักเตะขี้เลี้ยงเห็นแก่ตัวบางคนในยุคนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับแอดไม่ได้เจาะจงใครนะแต่พอจะนึกออกแหละคนที่เคยทำงานกับเขาต่างก็บรรยายว่าเขาเป็นคนที่น่ารักและถ่อมตัวมากมีจรรยาบรรณในการทำงานที่ยอดเยี่ยมและเต็มใจที่จะรับฟังโค้ชรวมถึงดารารุ่นพี่อย่างแท้จริงดูเหมือนว่าเขาจะเรียนรู้แล้วว่าการพยายามรับมือกับคู่ต่อสู้ของเขาในทันทีนั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทีมเสมอไปในขณะเดียวกันนะครับเขายังปรับปรุงการตัดสินใจของเขาในแง่ของเวลาเรื่องการจ่ายบอลอีกด้วยที่น่ายินดียิ่งกว่านั้นก็คือเขาตระหนักดีว่าเขาต้องพัฒนาเท้าซ้ายที่เป็นจุดอ่อนของเขาทุกวันนี้คุณต้องใช้สองเท้าเพื่อให้กองหลังไม่สามารถคาดเดาได้เอ็นกูโมฮายอมรับผ่านการให้สัมภาษณ์ ราฮีม สเตอร์ลิงคนต่อไป เอ็นกูโมฮาเติบโตมากับไอดอลอย่างเลโอเนล เมสซี่และเนย์มาร์แต่ด้วยขนาดร่างกายความเร็วทักษะและความสามารถที่เล่นได้ทั้งริมเส้นและตำแหน่งหมายเลขสิบของเขาทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับเจดอนซานโช เบร์นาโดซิลวาและราฮีม สเตอร์ลิงเห็นได้ชัดว่าชื่อหลังสุดดูคล้ายคลึงกับเด็กหนุ่มวัยรุ่นคนนี้นะครับเพราะสเตอร์ลิงก็ได้ให้คำแนะนำกับเขาในสมัยที่เจ้าตัวอยู่กับเชลซีเมื่อฤดูกาลที่แล้วครั้งหนึ่งเขาดึงผมไปด้านข้างแล้วบอกกับผมว่าเมื่อคุณเสียบอลคุณต้องแน่ใจว่ายังอยู่ในเกมเพราะในบอลระดับสูงทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากดังนั้นคุณต้องอยู่ในเกมเพื่อทำในสิ่งที่คุณต้องทำมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถทำสิ่งที่เขาทำได้เขากำลังบอกผมว่าเขาเห็นสิ่งที่ผมมีและเมื่อผมได้ยินจากปากคนอย่างราฮีมผมรู้สึกว่าว้าว ก้าวต่อไปของเอ็นกูโมฮา เห็นได้ชัดว่าเอ็นกูโมฮาไม่ได้ขาดความทะเยอทะยานหรือความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นก็ยังมีความสุขที่พวกเขาสามารถโน้มน้าวให้เด็กคนนี้ออกมาจากเชลซีได้อย่างไรก็ตามนะครับไม่มีใครในสโมสรต้องการกดดันผู้เล่นอายุเพียงเท่านี้แนวทางของทีมคือเขาจะได้รับอนุญาตให้พัฒนาตัวเองในตามจังหวะของตัวเองชัดเจนว่าเอ็นกูโมฮาได้รับการประเมินที่สูงซึ่งอาจจะเกินจริงโดยผู้จัดการทีมอย่างชาร์ลอตจนเขาได้รับการเปิดตัวในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับจริงฉบับแรกกับลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นในวันที่เขามีอายุครบสิบเจ็ดปีวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนี้แน่นอนว่าตอนนี้มันง่ายที่จะเข้าใจว่าทำไมเทอร์รี่ถึงยกย่องเขาแบบนั้นไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับการที่เชลซีพ่ายแพ้ในดีลนี้มันก็ทำให้ลิเวอร์พูลดูเป็นผู้ชนะกับการได้ตัวเขามาครอบครองแต่สุดท้ายแฟนหงส์ก็ต้องรอชมความสามารถของเขากันต่อไปนะครับหวังว่านี่จะกลายเป็นนักเตะระดับท็อปที่ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของลิเวอร์พูลได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้จริงๆและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์